ทุกคนเยอะมาก นี่คือหน้าทางเข้านะครับผมนะ การออกแบบสุขสยามก็คือ เน้นแนว อ่า ก็เป็นไทยนะครับ โอ้โหอาหารน่ากินทั้งนั้นเลย สบายดีสวัสดีทุกคนสำหรับตัวในศูนย์ไก่อยู่ที่ อ่า ห้างไอคอนสยามพี่น้องนะเมื่อนี้ศูนย์จะพาทุกคนอัปเดตภาพบรรยากาศอยู่ที่เมืองสุขสยามนะครับผมแล้วก็คือ เป็นอ่าตลาดย้อนยุคนะตลาดแบบไทยเลยทุกคนไปเข้าไปเลยตรงนี้นะ สุขสยามนะครับนี่ ซึ่งศูนย์ก็ไม่ได้พาทุกคนมาอัปเดตภาพบรรยากาศนานแล้วนะคลิปนี้ก็ถือโอกาสมาเลยนะถือว่าอยากจะมาดูเหมือนกันว่า ตอนเย็นๆเนี่ยทุกคนนะ ตอนนี้เป็นเวลาอยู่ที่ อ่าเกือบจะหนึ่งทุ่มแล้วนะครับผมนะก็จะมีนักท่องเที่ยว อ่า มาเที่ยวแล้วก็จะเข้ามาในตลาดนี้เพราะว่ามันเป็นตลาดขายอาหารซะส่วนใหญ่นะครับผมแล้วก็ขายของที่ระลึกต่างๆนะครับดูทุกคนนะ แทบแตกเลยก็ว่าได้ทุกคนเยอะมาก นี่คือหน้าทางเข้านะครับผมนะ การออกแบบสุขสยามก็คือ เน้นแนว อ่า ก็เป็นไทยนะครับ แบบนี้ก็จะมีของขายเป็นของที่ระลึกนะครับผมนะ โหมีแต่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทั้งนั้นนะครับ นะ เราเดินบริเวณที่เราเลยขึ้นมาเนี่ยก็จะมี เอ่อเสื้อผ้าขายนะเป็นผ้าเป็นเสื้อผ้าแบบ อ่า เสื้อผ้าลายไทยแบบนี้ทุกคนนะ นี่ ตรงนี้ก็จะมีแบบขายนาฬิกาขายอะไรเยอะแยะมากมายนะพอเราเดินไปถึงโซนกลางสุขสยามนะ ก็จะขายอาหารซะส่วนใหญ่และ
เออ
ถึงแล้วสุขสยามที่เป็นโซนอาหารนะครับผมนั่น จะเล่นไปด้วยอาหารอาหารแบบอาหารต่างๆนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารพวก อาหารทะเลนะครับผมนะอาหารทะเลนี่เยอะมากๆเลย ก็จะมีแต่ชาวต่างชาติ กุ้งมังกร นี่ก็ขายเป็นตัวหรือเปล่านะทำไมแพงจัง สามพันบาทก็มี โอ้ร้านนี้ อาหารไทยอาหารไทยแล้วพวกยำนะ พวกยำ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่ นั่งทานอาหาร ไปดูอาหารไปด้วยดูคนไปด้วย โอ้โหอาหารนี่ทุกคนอันนี้จะเป็นพวกอาหารทะเลนะครับผม พวกกุ้งพวกหมึก หมูหมึกกุ้งก็มีนะ ก็ว่าไป นี่ทุกคนนักท่องเที่ยวเยอะมาก
是应该有位置啊。
อันนี้จะเป็นต้มยำกุ้งนะครับ
哎，
ร้านนี้ขายต้มยำกุ้งซึ่งเป็นอาหาร อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ต้มยำกุ้งนี่คืออาหารของไทยโดยอ่าแท้ๆเลยนะครับทุกคนนะอาหารไทยแบบแท้ๆเลย ต้มยำกุ้งพวกต้มยำกุ้งพวกผัดไทยนี่ทุกคนนะที่ทำชื่อเสียงให้ประเทศไทย นะ หลงลังไปไกลทั่วโลก ต้มยำกุ้งใช่ไหมทุกคน ร้านนี้ขาย เนื้อจระเข้นะครับ โอ้โหอาหารน่ากินทั้งนั้นเลย อันนี้ก็จะเป็นขนม ขนมไทยนะครับผม อันนี้ขนมอะไรเนาะ อันนี้สุดไม่แน่ใจ แล้วก็อันนี้สูตรชอบกินมากเลย แต่ เขาเรียกว่าอะไรทุกคน โอ้โหคนเยอะมาก โอ้ โซนฝั่งนี้ก็จะขายพวกกระเป๋านะครับกระเป๋าแล้วก็พวกผ้า กางเกงช้างนี่ มีกางเกงช้างหรือว่า นี่มีรูปต่างๆนะครับผมนี่เขาก็ขายเหมือนกัน คือกับแบบมีขายแบบ สินค้าแบบหลากหลายเลยพี่น้องนะ รวมอยู่อ่ายังสุขสยามแห่งนี้ บริเวณที่ศูนย์ยืนอยู่เนี่ยคือซันจีเด้อพี่น้องซันจีนะ สุขสยามอยู่ซันจี อ่าถ้าเข้าเลยมาโซนนี้ก็จะเป็นพวก อะไรเนี่ย พวก ขนมอบแห้ง เป็นปลาพวกขนมแล้วก็เป็นพวกปลาเม็ด ถั่วต่างๆด้วยพี่น้องด้วยอยู่ในกะมีแบบมีลายเลยล่ะขนม ปลาหวานกะมีแบบนี้นะซิมได้เลย ซิมได้เลย
The one that would be object to what
ก็ถือว่าเป็นอาหารแห้งกับอะไรด้วยพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นขนม ขนมข้าวเกรียบเลยพี่น้อง เขาก็เฮ็ดขายแบบสดๆเลย เดี๋ยวเราย่างมาเบิ่งภายในกัน เพราะโซนนี้ก็ถือว่าเป็นโซนร้านอาหารอีกโซนหนึ่งพี่น้อง ขายก๋วยเตี๋ยว ขายไก่ทอด นะครับ
เรียนลูกค้าผู้มีอุปการะคุณทุกท่านคะ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่เมืองสุขสยาม โปรดดูแลและระมัดระวังทรัพย์สินมีค่าของท่าน เพื่อป้องกันการสูญหาย หวังว่าทุกท่านจะได้รับประสบการณ์สารพัดสุขสนุกแบบไทย ที่เมืองสุขสยามณไอคอนสยาม ขอบคุณค่ะ
Dear valued customers, welcome to Suksiam. Please take care of your belongings so as not to lose them accidentally. We wish you happiness and have a nice day at Suksiam. Thank you.
亲爱的顾客朋友，途远离私人的陌生，请您
นะ
妥善保管好自己的随身物品，
ออกดีกว่าทุกคนนะก็ถือว่าคลิปนี้พาทุกคนมาชม
以免不慎丢失。
เมืองสุขสยามนะครับไม่ได้มาอัปเดตนานและเมืองสุขสยาม
祝您度过愉快而美好的一天，谢谢。
อะไรพี่น้องก็เป็นมาสำหรับคลิปนี้ศูนย์กับจ้าไรขอจบคลิปไปเพียงสำเร็จก่อนเด้อเนาะถ้ามาว่าคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe ให้คลิปให้ช่องของบอสศูนย์ด้วยนะครับผมส่วนสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดีครับ